วิธีการทาน UMI และ HRT สำหรับผู้ป่วยโรคไตระยะ สี่ แล้วก็ระยะ ห้า ครับ หลายท่านนะครับถามมาเยอะนะครับ ระยะนี้มากันเยอะที่สุดเลยนะครับ คือเป็นระยะก่อนฟอกนะครับ และเป็นระยะที่หลายคนนะครับต้องการหาทางออกนะครับ ดังนั้นนะครับระยะนี้จริงๆเป็นระยะที่ค่อนข้างเรียกว่าบอบบางนะครับ แล้วก็ต้องการดูแลไม่ว่าจะเป็นการคุมอาหารร่วมกับการทานยา แล้วก็จริงๆตัว UMI HRT ก็เป็นอีกตัวช่วยที่ดีมากนะครับ แต่การทานนะครับจำเป็นต้องทานถึงสองซองสำหรับ UMI นะครับไตระยะสี่นะครับไตระยะห้านะครับขั้นต่ำนะครับจะต้องทาน UMI สองซองนะครับ มีเวลาให้เลือกในการทานนั่นก็คือช่วง สิบโมงเช้าแล้วก็หกโมงเย็นนะครับ คนทานครั้งละหนึ่งซองในสองเวลานี้นะครับ และถ้าท่านใดนะครับมีความดันสูงด้วยนะครับสำหรับไตระยะหลังๆนะครับ มักจะมีความดันสูงด้วย แล้วก็เมื่อความดันสูงนะครับ จะทำให้ไตเสื่อมเร็ว ดังนั้นการทานฮาร์ทหนึ่งซองนะครับในการช่วยเรื่องความดัน แล้วก็ช่วยคุ้มครองนะครับ ดูแลตัวของหลอดเลือดในไตนะครับจึงจำเป็นมากนะครับ ดังนั้นเวลาทานของ เอช อาร์ ที หรือ ฮาร์ท ทานช่วงบ่ายโมง หรืออาจจะเลือกอีกหนึ่งเวลาก็คือตอนตื่นนอนก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดท่านใดนะครับเป็นภาวะเรื่องขาบวมมากนะครับ ไตแบบฟอกเกือบต้องไตต้องเกือบจะต้องฟอกแล้วนะครับ แนะนำว่าอาจจะต้องเพิ่ม UMI นะครับอีกสักหนึ่งซองเป็นสามซองต่อวัน ก็จะได้ผลที่มากกว่านะครับ ดังนั้นนะครับอาจจะเลือกเป็นเวลาทานสองซองก็อาจจะเป็นทานตอนสิบโมงก็ได้หรือจะเป็นหกโมงเย็นเพราะว่าเรามีเวลาทานสองเวลาใช่ไหมครับ เราทานสามซองก็ให้เลือกเวลาใดเวลาหนึ่งนะครับ เป็นสองซองอีกเวลาหนึ่งเป็นหนึ่งซองนะครับ เพื่อให้ได้สารอาหาร Fucoidan ที่อยู่ใน UMI นะครับ มากเพียงพอในการฟื้นฟูไตนะครับ หากท่านใดต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อการดูแลสุขภาพ สามารถทักเข้ามาได้เลย ทางทีมงานเราพร้อมดูแลให้คำปรึกษาครับ